พระ
เอ้ยเฮียมึงเปิดผ้าดีๆสัตว์เห็นไส้ในกูหมด
พระเจ้า แต่ละคนยังไม่
Hello Socialcam คือตอนนี้เราเพิ่งตื่นนะฮะ เมื่อคืนกูก็ยังไม่ได้นอนเลยนะฮะ คือแม่งใครละเมอส้นตีนแตกอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ได้นอน เข้าเหรอ
และถ้านอนชีคือกูไม่อยากจะ sample ให้ดูอ่ะ คือกูก็อยากจะแบล็กเมย์แต่กูเกรงใจ
มึงบอกให้เอา
เออ ตอนนี้น้องเปาก็มาถึงแล้วฮีไปรออยู่ที่ไหนไม่รู้2 ชั่วโมง
เซเว่นเซเว่นอีเลฟเว่น
telephone ก็อยู่บนหัวกูแต่กูไม่รู้เรื่อง
คนไม่รู้เลย
ดูท่าทางฮีดูอะไรดูอารมณ์
ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีวันนี้
อารมณ์เสียมากนะคะ
ไหนเนี่ยไอตอนที่ถ่ายวิดีโอนั้นอะ
ดูอีนุก
สภาพเซอร์มากโทรม หัวโปก
นี่คืออีนี่เขานอนตั้งแต่เที่ยงคืนและแบบรีบมากอะอีเหี้ย
กามันง่วงอ่ะ
มาถึงข้างบนชีก็หลับกันหมดแล้วกูนู่นตี 5 6 โมงเลย
พี่พ่อเอ๋ก้อยคุยกันหนูก็ตื่นขึ้นมาเลยแล้วก็หลับ
อะไรใครคุยกันกูกับก้อยไม่ได้คุยกันเลย
เฮ้ยไม่ได้คุยกันจริงเหรอ
กูเฮ้ยก้อยก้อยขอพาดิขอพาดิอีนี่ก็
09 ตัว
ตอบกูเสร็จปั๊บนอนต่อเลย กูก็อยู่กับอีแพมสองคน
ก็ได้หนูตื่นมาเห็นคุยกัน
แค่นี้ก่อนนะฮะ
ไหนเอามาดูดิบ๊ายบายค่ะ
อยู่ในไอ้นั่นของอีนั่น